มีคลิปเดียวที่ได้เหรียญกว่า <coughs> แต่คงจะไม่ได้แวะบ้านพี่วันอีกแล้ววันเนี้ย <coughs> เพราะว่าต้องตีรถไปอำนาจไปรับลูกชายอีก กะว่าเซ็นเอกสารเสร็จก็จะไปหาอะไรกินสักหน่อยไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านพี่วันมั้ก๋วยเตี๋ยวหมดหรือยังพี่วัน แม่ปุ๋ยกล้าหาญสวัสดี คุณอำไพคุณอำไพชื่อเล่นว่าน้องปุ๊ค่ะ แม่ปุ๋ยน้องไอรินแวะไปเยี่ยมบ้านแม่ปุ๋ยแล้วนะคะ เปิดประตูรับน้องไอรินด้วย น้องไอรินสุดยอดผู้ใหญ่ที่น่ากอดมาก สถาบันนี้น่ากอดที่สุด ใจไม่ได้มาใช้บริการนะคะ เพียงแค่ว่า
เขาจะยอมเข้าใจเหรอ ในเมื่อลูกรับปากเขาแล้วเนี่ย ก็บอกกัดกันให้เรียบร้อยนะลูก
มา พอดีว่า น่าจะหนึ่งจะครบอาทิตย์แล้วค่ะ ก็เลยขอไลฟ์แม่ปุ๋ยกล้าหาญสวัสดีน้อง ปุ๋ยกล้าหาญสวัสดีน้องไอรินนะคะ สวัสดีทุกคนนะ เนี่ยจะต้องมาค้ำแบบเนี้ย ต้องได้หนึ่งคลิปในการทำคลิปค้ำสหกรณ์ หลังสหกรณ์เขาอยู่สูงมาก เขาทำงานกันค่ะ คนเยอะค่ะ รอให้เจ้าหน้าที่เขาประชุมเสร็จ แม่ปุ๋ยบอกว่าขอบคุณมากจ้าที่แวะมาทักทายจ้า ขอบคุณค่ะ เช็คหลังบ้านอยู่ อ๋อได้ยินเหมือนกันค่ะ มีอยู่คลิปหนึ่งคลิปที่ใจกินส้มตำอะค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาเหรียญเดียว ขอบคุณนะคะ น้องมะม่วงน้อย สวัสดีค่ะ เห็นแต่ในอเจ้าเนาะ ก็อยากกินอยู่นะ ไปดูหมูสโลงของน้องเก่งแล้วน่ากินนะ เข้าสู่ห้องใจใจนะคะ วันนี้เสียงเซ็กซี่ค่ะ เขาให้มาเซ็นเอกสารที่สหกรณ์ค่ะ มาทั้งตัวเองแล้วก็คู่สมรส ก็เลยมาทำธุระที่สหกรณ์ ก็เลยมาขอใช้เน็ตเขาหน่อย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี 1 ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่อ้อย พี่วันสวัสดีพี่อ้อยพัชรีนะคะ
ถ้าฉันเสร็จเมื่อไหร่ ฉันจะไปลากแกออกจากบ้านพี่ศิวาเอง
หมดหนึ่งกา กาไฟฟ้า กาน้ำร้อนที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวก็ลงมาตักพี่วัน เพราะว่าเขาปิดประตูทั้งสองด้าน เขาเพิ่งเปิดด้านหนึ่งเพื่อขนของ เขายังประชุมไม่เสร็จ ขอบคุณนะคะ น้องมะม่วงน้อย สวัสดีค่ะ โพสต์แล้วมีการดัดแปลงเล็กน้อย ดูแลสุขภาพค่ะ ขอบคุณนะคะ
กูสิให้ดอกเบี้ยเลี้ยงสองมื้อละ ค่าที่พัก
อุ๊ยไอ้ กลัวเขารำคาญกลัวเขาคิดว่าเราเป็นโควิดใจก็เลยออกมา เนี่ย ร่างกาย ว่าอยู่ทำไมไม่ดีสวัสดีค่ะค่ะ อากาศร้อนมากจ้ะร้อนเหมือนกันค่ะ เนี่ยสวัสดีรอบห้องค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ แตะไม้แตะมือกันเนาะ เดี๋ยวพาไปดูประตูด้านนี้ก่อนว่าเขาเปิดหรือยัง นัดค่ะพี่วัน แต่ว่าแฟนใจน่ะเขามาช้าเพราะว่าเขาตีรถมาจากอำนาจ <coughs> คุยกันว่าให้ ตอนนี้รอให้สำนักงานเปิดค่ะพี่มาในตัวเมือง มาเที่ยวในเมืองมุกดาหาร เสียงดัง เสียงดังมากค่ะก็เลยย้ายที่มาอยู่ที่สหกรณ์ค่ะ อากาศก็ร้อนๆค่ะ เสียงก็หาย
ถ้าฉันเสร็จเมื่อไหร่ ฉันจะไปลากแกออกจากบ้านพี่ศิวาเอง ลำบาก
พี่วันสวัสดีแม่มุกดานะคะสวัสดีคุณมุกดาค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ วันนี้มาสหกรณ์ค่ะก็เลยเสียงดังไม่ได้ สารบัญคุณครูสุกัญญาทักทายแม่ปุ๋ยกล้าหาญนะคะจับไม้จับมือกันได้เลย แตะไม้แตะมือจับมือไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ ขอบคุณนะคะ น้องมะม่วงน้อยสวัสดีค่ะ มีคลิปเดียวที่ได้เหรียญกว่า <coughs> แต่ อุ๊ย ไอ้ กลัวเขารำคาญ กลัวเขาคิดว่าเราเป็นโควิด ใจก็เลยออกมา เนี่ย ร่างกาย พี่อ้อยพัชรีจับมือทุกคนค่ะ จับมือทุกคนนะคะ จับมือไปด้วยกัน เป็น วันนี้จะขอกอดทุกคนก็ไม่ได้ กลัวทุกคนมาติด เขาเรียกไวรัสเนาะ สวัสดีนะคะ มัวแต่เมาท์มอย สวัสดีจ้าคุณ